โอ้ปังปังครับ มาเขาเด้อลูกเด้อ
อ้าวเราลืมมาเขา
อุ้ยปัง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 อุ้ย
แม่ปล่อยมันไป
เฮ้ยมีการสั่นขนใส่เฮาพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งปังปังมานี่มานี่
แม่มันสิมาหยาได้หมองเหี่ยวมันได้ดิตรงนี้
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
ปังปังไปแล้วพี่น้องปังปังมาปังปังเร็วน้องไปอุ้มปังปังมาก่อนไป
ไม่ เดี๋ยวมันหนหวย
เร็วๆ สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะเปิดค่าการมองเห็น
ยายป้าพาเพลิน
อันของของของยายทุมเนาะเมื่อกี้นี่เน็ตโอ้ยปัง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 มา
หึ
เน็ตหมุน เอฟ ซี เลยเสียซ้ำ <laughs> เน็ตหมุนบาทเดียวเนาะ เอฟ ซี หายเลยเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ปังปังมานี่หน่อยเร็วรู้เรียงเนาะรู้เรียง
มื้อนั้นเราบ่ให้ออกเรือนเนาะเครียด
บ่
บ่บ่เนาะหันหน้าหนีเนาะเอาข้าวโพดมาให้หันหน้า
<laughs>
เครียดสินอนมันสิหาหม้องนอน
เด้
สิเหยียดถ้าเบิ่งมันสิเหยียดนอนนั่น
อุ้ย
แม่ถ่ายให้ เอฟซี
ไปไปเอาอันนั้นออกเลยเร็ว
เบิ่ง บ่ให้มันนอนจั่งซั้นล่ะแม่ก็ถ่ายให้เห็นติล่ะ
หึเพิ่นว่าปากบ่ได้อิหยังเพิ่นว่าปากบ่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไง เอฟ ซี เห็นบ่เห็นน้องปังปังบ่ซูมได้
หือ
อุ้ย
นอนสำบาย
ปังปังขอนอนก่อนนะคะ
นะครับ
นะคะปังปังง่วงเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้ เอฟ ซี เบิ่งอุ้ย
เฮ้ยแม่มันนอนแล้ว
อุ้ยเอาเอาอยู่ไสล่ะอุ้ยโอ้ยหนอ
แม่ก็กดซูมออกติล่ะ
ซูมจังใดเฮ็ดบ่เป็น
ดี
บ่ผู้ใหญ่บ้านสายฮาไงผู้ใหญ่บ้านสายฮาไงเพิ่นว่าปากบ่ได้ <laughs> น่ารักไหมน้องปังปังนั่นน่ะนั่นสวัสดีค่ะบ่าวแสงสวัสดีครับ
อืม
เอาแล้วคือไปอยู่หม้องมืดแท้
มันบ่มืดมันแค่อันนี้
เอาไฟส่องเลาได้บ่
บ่ อย่าไปกวนมัน เดี๋ยวมันหนหวย
โอ้มาส่งกำลังใจครับผมขอบคุณครับถ้าตั้งไล่ไว้แบบนี้เราสินอนแบบนี้หมดคืนบ่
แล้วแต่
บ่
สิตื่น คันสมมุติว่าตื่นเสียงเปิดประตูสิลุกขึ้นมา ฮึก
อีหล่าอย่าปิดประตูเด้อซั้นสวัสดียายป้าครับผม
มีลูกไหมแล้วเหรอ
มีลูก มีลูกบ่เลาเป็นตัวผู้บ่น้องกระต่ายน่ะพี่นุชน้องกระต่ายน้องกระต่ายเลาชื่อปังปัง
เดี๋ยวมันจะตื่น
เรากำลังนอนเรากำลังนอนเราหาหม้องนอน
พูดเสียงดังไม่ได้
สวัสดีค่ะบ่าวเสงตาซังเนาะอุ๊ยโอ๊ยๆๆ
สิตื่นจ้ะ
เราคือบ่มานอนหม้องจั่งซี้
มันมักนอนจั่งซั้นล่ะ นั่นเด้ แม่ต้องไปเห็นหลุมมันขุดนอน
อยู่หม้องใด
อยู่ตามอั่นหลังบ้านจั่งซี้
บ่คือบ่ชัดหรอ
บ่ชัดแล้วมันมืด
เดี๋ยวนี้เปิดไฟเปิดไฟฉาย
เฮ้ย
เอ๊ยอย่า
มันสิส่องตามันบ่
บ่บ่ส่อง
ส่องอยู่น่ะ
หือเลาหลับตาแล้ว
น่ารัก
น่ารัก แม่นอยู่พี่นุชเป็นตาซังตาซังยามมื้อเช้าก็หากินกินหญ้าพร้อมเดะพี่นุชน้องกระต่ายน่ะน่ารักมากเลยพี่นุชเนี่ยหนูเปิดไฟส่องเลา
รู้ความ
<laughs> ยามมื้อเช้าเลาออกไปหากิน